เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าได้ทุกที่ ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ลีแอนน์ เทียร์แนน คือเด็กนักเรียนหญิงวัย 16 ปี ใช้ชีวิตอยู่กับแม่และพี่สาวในย่านเบมลี ที่เมืองลีดส์ แม้ว่าเธอจะใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน แต่เทียแนนก็สามารถปรับตัวกับชีวิตใหม่ได้ค่อนข้างดี รอยยิ้มและเสียงหัวเราะคือสิ่งที่แม่และพี่สาวได้ยินเสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนช่วยเติมเต็มช่องโหว่ที่พ่อทิ้งเอาไว้ ทุกครั้งที่เทียแนนออกไปเที่ยวไหน เธอมักจะบอกแม่เสมอ แม้แต่การเข้าไปช้อปปิ้งในตัวเมือง เพื่อเตรียมตัวสำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง กับเพื่อนสนิทอย่างซาร่า ไวท์เฮาส์ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2000 เธอก็บอกแม่เอาไว้ เย็นวันนั้น เทียแนนและไวท์เฮาส์ช้อปปิ้งเสร็จราวๆ 4 โมงครึ่ง ทั้งสองเดินทางกลับด้วยรถบัส โดยลงที่ป้ายบริเวณถนนฮัฟลีเลน ซึ่งเป็นเส้นทางตัดผ่านย่านชุมชนเล็กๆ เพื่อเข้าไปยังบ้าน เวลาประมาณ 5 โมงเย็น แสงอาทิตย์เริ่มหายไปแล้ว เพราะเป็นฤดูหนาว เทียแนนและไวท์เฮาส์แยกทางกัน ไวท์เฮาส์เดินต่อไปตามถนนเส้นหลัก ส่วนเทียแนนต้องเดินตัดผ่านทางเดินเล็กๆที่เรียกว่าฮัฟลีกิล ซึ่งค่อนข้างเปี่ยว ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า หากใครเดินผ่านทางนี้ในช่วงเย็น จะรู้ว่ามันมืดและเต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบ แสงไฟจากบ้านเรือนที่อยู่ริมถนนหลักก็แทบส่องเข้ามาไม่ถึง แต่สำหรับเทียแนนแล้ว มันคือทางลัดที่พาเธอไปถึงบ้านได้เร็วขึ้น ปกติแล้ว เวลาสองคนนี้ไปเที่ยวไหนด้วยกัน เมื่อกลับถึงบ้าน จะโทรหากันเพื่อเช็คว่า แต่ละคนถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว เย็นวันนั้น ไวท์เฮาส์โทรหาเทียแนนเช่นเดิม แต่คนที่รับโทรศัพท์กลับเป็นแม่ของเทียแนน ซึ่งแม่เองก็แปลกใจ เพราะจนถึงตอนนี้แล้ว เทียแนนยังไม่ถึงบ้านสักที ทั้งที่เส้นทางกลับบ้านของเทียแนนใกล้กว่าไวท์เฮาส์ ชารอน แม่ของเทียแนน เริ่มกังวลกับความปลอดภัยของลูกสาว เธอพยายามโทรเข้ามือถือของเทียแนนกว่า 20 ครั้ง แต่ไม่มีใครรับ และยิ่งกังวลมากขึ้น เมื่อการโทรในครั้งหลังๆ มีคนกดตัดสายทิ้งไปเสียดื้อๆ ชารอนไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนตัดสายโทรศัพท์ เทียแนนอยู่กับใคร ใครเอามือถือของเทียแนนไป แล้วทำไมเธอยังไม่กลับบ้าน ความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัวชารอน พร้อมกับความตื่นตระหนกในความปลอดภัยของลูกสาว จนถึงเวลา1 ทุ่ม ชารอนก็ตัดสินใจแจ้งตำรวจ คริสเกก ตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้ ตัดสินใจแทบจะทันทีว่าต้องรีบส่งกำลังไปตามเทียแนนโดยเร็วที่สุด เพราะดูจากข้อมูลต่างๆแล้ว มีความเป็นไปได้ว่า เทียแนนอาจถูกใครบางคนลักพาตัวไป เนื่องจากเธอหายไปในจุดที่ลับตาคน แถมยังอยู่ใกล้กับเขตชุมชน อาจมีใครสักคนคอยแอบดูและเข้ามาทำร้ายเธอก็ได้ ขณะเดียวกัน ชารอนก็ยืนยันว่า ลูกสาวมักจะกลับบ้านตรงเวลาเสมอ การค้นหาเทียแนนเริ่มต้นตั้งแต่คืนที่เธอหายตัวไป ตำรวจลงพื้นที่กระจายกำลังตามหาตัวเธอทั่วบริเวณ ทั้งเข้าไปสำรวจในบริเวณฮับลีแลนด์และฮับลีกิล ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เพื่อนพบเห็นเธอ ตำรวจไล่เคาะประตูบ้านผู้คนในละแวกนั้น เพื่อถามหาเบาะแสของเทียแนน แต่ก็แทบไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมา และอุปสรรคสำคัญอีกเรื่องก็คือ บริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด ตำรวจกำหนดพื้นที่การค้นหาให้เป็นเส้นทางสีแดง ซึ่งเป็นเส้นทางยาวประมาณ 5 กิโลเมตร ลากจากจุดที่เทียแนนถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายไปจนถึงบ้านของเธอ นอกจากนี้ ตำรวจยังเข้าไปสำรวจและพูดคุยกับเจ้าของบ้านตลอดเส้นทางนี้กว่า 1,200 หลัง ในรัศมีกว่า 800 เมตรจากโฮลี่กิล ผู้คนมากมายถูกตำรวจสัมภาษณ์ อาคารบ้านเรือนแม้กระทั่งจุดจอดรถและที่รกร้าง ก็ถูกเข้าตรวจสอบทุกซอกมุม ตำรวจมีสมมติฐานกระทั่งว่า ถ้าหากเทียแนนถูกลักพาตัวไปจริงๆ เธอจะถูกจับไปในที่ไหนบ้าง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ตำรวจเข้าไปยังพื้นที่ที่มีการค้าประเวณี สอบถามผู้คนในแวดวงนี้ว่าพบเห็นหรือได้ยินเรื่องราวของเด็กสาววัย 16 ที่หายตัวไปหรือไม่ แม้เบาะแสส่วนใหญ่จะไม่เป็นประโยชน์มากนัก แต่ก็มีพยานอย่างน้อย2คนช่วยให้เบาะแสสำคัญ เบาะแสแรกมาจากชาวบ้านผู้หญิงซึ่งอาศัยอยู่ในจุดใกล้ๆกับที่เทียแนนหายตัวไป เธอบอกกับตำรวจว่าในช่วงไม่กี่วันก่อนที่เทียแนนจะหายตัวไปนั้น เธอเคยเห็นชายไม่คุ้นหน้าคนหนึ่ง ผิวขาว รูปร่างใหญ่ เดินไปเดินมาพร้อมสุนัขของเขาในจุดที่เทียแนนหายตัวไป อีกทั้งยังมีพฤติกรรมน่าสงสัย คือเขาชอบเข้าไปพูดคุยกับเด็กนักเรียนที่เดินผ่านไปในจุดนั้น แต่เธอก็ไม่ทราบว่าเขาพูดอะไรกับเด็กๆ เบาะแสที่2 มีผู้หญิงได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากฮักลีกิล ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่เทียแนนเดินผ่าน ข้อมูล2เรื่องนี้สำคัญกับเรามาก คริสเกกกล่าว มันทำให้ตำรวจเริ่มมั่นใจกับสมมติฐานว่า เทียแนนอาจจะถูกชายคนนี้ลักพาตัวไป สัปดาห์ต่อมา ตำรวจวางกำลังไปลาดตระเวนบริเวณฮัฟลีกิลอย่างต่อเนื่อง และพยายามเข้าไปสอบถามข้อมูลจากคนที่ผ่านจุดนี้ โดยเฉพาะกับคนที่เข้าข่ายต้องสงสัยคือชายผิวขาว ร่างใหญ่ และพาสุนัขมาเดินเล่นในจุดดังกล่าว แต่เมื่อเข้าไปพูดคุยแล้ว คนเหล่านั้นก็ดูไม่มีพิรุธหรือลักษณะจะเป็นคนร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว ภารกิจตามหาเทียแนนดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จากวันเป็นเดือน จาก1เดือนเป็นหลายเดือน ก็ยังไม่มีใครพบเห็นเทียแนนเสียที จนมาถึงวันที่ 20 สิงหาคม คริสตศักราช 2001 หรือเกือบ 9 เดือนหลังจากเทียแนนหายตัวไป เช้าวันนั้น ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพผู้หญิงในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เทียแนนหายตัวไปประมาณ 24 กิโลเมตร ส่วนคนที่พบศพคือมาร์ค บิดสัน ชายที่พาสุนัข2ตัวไปเดินเล่นในเขตป่า เขาเล่าว่าระหว่างที่เดินเล่น เห็นผ้านวมผืนหนึ่ง ถูกทิ้งไว้ใกล้กับต้นไม้ เมื่อคลี่ออกดูก็พบว่ามันมีถุงพลาสติกซ้อนอยู่ในนั้นหลายชั้น ด้วยความสงสัย เขาจึงเปิดถุงพลาสติกดูแล้วก็พบศพของผู้หญิง เจ้าหน้าที่รีบเดินทางมาตรวจสอบ ก่อนจะพบว่านี่คือเทียแนน หญิงสาวที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่หลายเดือน ศพของเทียแนนถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่มากถึง10ชั้น เมื่อคลายถุงออก1ชั้น ก็จะเจออีกชั้นหนึ่งทับไปเรื่อยๆ ราวกับว่าคนร้ายเห็นเธอเป็นตุ๊กตารัสเซียที่ต้องเปิดออกทีละชั้น เพื่อจะได้เจอความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทว่าถุงพลาสติกชั้นสุดท้ายมีรายละเอียดที่ต่างออกไป ถุงใบนี้ไม่ได้ถูกรัดด้วยเชือกที่บริเวณปากถุงเหมือนชั้นอื่นๆ แต่มันถูกรัดอย่างเลือดเย็นด้วยปลอกคอสุนัข ตรงกับตำแหน่งคอของศพพอดี ส่วนสภาพศพของเทียแนนก็อยู่ในลักษณะที่สยดสยองพอสมควร เธอถูกสายพลาสติกรัดจนแน่น มือสองข้างถูกสายพลาสติกรัดและมัดไขว้หลัง จึงทำให้ตำรวจรู้ในทันทีว่านี่คือคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอน นอกจากนี้ตำรวจยังได้เก็บหลักฐานอื่นๆในจุดที่พบศพกลับไปตรวจสอบด้วย เช่น เส้นใยไหมพรมกับเส้นขนของสุนัข ซึ่งติดอยู่บนศพของเทียแนน และสายรัดพลาสติก จากการตามหาคนหาย ตอนนี้ภารกิจของตำรวจคือการตามหาตัวคนร้ายมาลงโทษ โดยเริ่มต้นจากการชันสูตรศพของเทียแนน เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอก่อนเสียชีวิต ผลการชันสูตรพบว่าศพของเทียแนนถูกเก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิเย็นเยือก ทำให้สภาพศพยังไม่เน่าเปื่อยมากนัก อาจจะเป็นตู้แช่แข็งไม่ก็ตู้เย็น และถูกเก็บในที่แห่งนั้นเป็นเวลาหลายเดือน ก่อนที่คนร้ายจะเอาศพมาทิ้งไว้ในป่า ตำรวจเริ่มตั้งทฤษฎีกันว่า คนร้ายน่าจะตั้งใจเก็บศพไว้ในตู้แช่แข็ง เพื่อให้เขาสามารถกลับมาดูอีกครั้งในฐานะถ้วยรางวัล เช่นเดียวกับฆาตกรต่อเนื่องหลายๆคน ที่มักชอบเก็บศพของเหยื่อไว้เชยชม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนร้ายถึงเอาศพมาทิ้งไว้ แต่ที่แน่ๆ มันคือสัญญาณอันตราย เพราะเมื่อศพของเทียแนนถูกนำออกมาจากตู้แช่แข็งแล้ว ก็แปลว่า พื้นที่ในตู้แช่แข็งว่างลง และคนร้ายอาจจะกำลังหาเหยื่อรายต่อไปมาใส่ไว้แทนเทียแนน เวลาเหลือน้อยลงทุกที อาจจะมีคนถูกฆ่าอีก ถ้าคนร้ายยังไม่ถูกจับตัวในเร็ววัน ตำรวจจึงนำเบาะแสที่เคยได้รับมาพิจารณา คู่กับสิ่งที่พบจากศพของเทียแนน ซึ่งเรื่องหนึ่งที่พบความเชื่อมโยงชัดๆก็คือ คำบอกเล่าของพยานที่ระบุว่า ผู้ต้องสงสัยเป็นคนที่เลี้ยงสุนัข กับปลอกคอสุนัขที่พบบนศพของเทียแนน ตำรวจใช้ปลอกคอสุนัข เป็นตัวไขปริศนาว่าคนร้ายคือใคร พวกเขาพยายามสืบหาต้นตอของปลอกคอสุนัขชิ้นนี้ จนรู้ว่ามันถูกผลิตขึ้นจากบริษัทในเมืองนอตติงแฮม และถูกกระจายไปยังร้านขายสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงทั่วอังกฤษจำนวน 114 ร้าน สิ่งที่ตำรวจทำได้คือติดต่อไปหาทั้ง 114 ร้าน ฟังดูแล้วเป็นงานที่หินและใช้ความอดทนพอสมควร แต่ตำรวจก็ไม่ลดละความพยายาม แม้ว่าคำตอบของร้านค้าเหล่านั้นจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน พวกเขาจำไม่ได้ว่าขายให้ใครไปบ้าง และไม่ได้เก็บข้อมูลของลูกค้าเอาไว้เลย อย่างไรก็ตาม เมื่อยังไม่ละความพยายาม ความสำเร็จก็ย่อมตามมา ตำรวจโทรหาร้านค้าที่อยู่ในลิสต์ลำดับที่ 112 ร้านซึ่งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลบอกตำรวจว่า พวกเขามีข้อมูลการขายปลอกคอสุนัขที่ตำรวจสนใจอยู่ เพราะบังเอิญว่าร้านนี้ขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ เลยยังมีข้อมูลของลูกค้าอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ เจ้าของร้านส่งรายชื่อลูกค้าที่ซื้อปลอกคอไปให้กับตำรวจ จากรายชื่อลูกค้ามากมาย มีหนึ่งคนที่ตำรวจสนใจเป็นพิเศษ เขาคือชายที่ชื่อ John Taylor เขาซื้อปลอกคอชนิดนี้ไปทั้งหมด 6 ชิ้น ในช่วง 3 เดือนก่อนที่เทียแนนจะหายตัวไป ที่สำคัญมากๆคือ บ้านของเขาอยู่ห่างจากจุดที่เทียแนนหายตัวไปเพียง 800 เมตรเท่านั้น ทุกอย่างดูจะเข้าทางตำรวจมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีผู้หญิงโทรมาแจ้งข้อมูลกับตำรวจว่า เธอสงสัยว่าชายชื่อ John Taylor น่าจะเป็นคนร้ายฆ่าเทียแนน เพราะเธอเคยไปเดทกับเขามาก่อน จึงรู้ว่าเทเลอร์ชอบเข้าไปล่าสัตว์ภายในป่าที่พบศพเทียแนน แต่ตอนนั้นตำรวจไม่ได้สืบต่อ เพราะยังมองไม่เห็นจุดเชื่อมโยงที่หนักแน่นพอ ปลอกคอจึงเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ทำให้ตำรวจมั่นใจว่าเทเลอร์น่าจะเป็นคนร้ายตัวจริง ขาดแต่หลักฐานในมิติอื่นๆ ที่จะมัดตัวไม่ให้เขาดิ้นหลุดได้เท่านั้น ในวันที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของเทเลอร์ พวกเขามี checklist ซึ่งที่ต้องตรวจสอบหลายอย่าง เริ่มด้วยชนิดของสายรัดพลาสติกที่รัดคอและมือของเทียแนน ตำรวจพบว่าเป็นชนิดเดียวกับสายรัดพลาสติกที่อยู่ในบ้านหลังนี้ หลักฐานต่อมาคือเส้นใยไหมพรมที่ติดบนเสื้อผ้าเทียแนน ก็ตรงกับเส้นใยที่ตกอยู่บนพื้นบ้านของเทเลอร์ด้วยเช่นกัน ข้อต่อมาคือสุนัข แม้ทีแรกตำรวจจะไม่เจอสัตว์เลี้ยงในบ้านแม้แต่ตัวเดียว แต่การตรวจค้นสวนหลังบ้านก็พบศพสุนัขที่ถูกฝังเอาไว้ด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะฆ่ามันเพื่อทำลายความเชื่อมโยง จากปากคำของพยาน ที่มีคนพบเห็นเขาอยู่กับสุนัขในจุดที่เทียแนนหายตัวไป ต่อมาเป็นหลักฐานสำคัญที่สุด ซึ่งพาตำรวจให้มาถึงตัวเทเลอร์ นั่นคือปลอกคอสุนัข ตำรวจพบว่าเทเลอร์เก็บปลอกคอชนิดเดียวกันไว้ในบ้านอีก2อัน และทั้ง3อันก็เป็นปลอกคอที่ร้านค้าในลิเวอร์พูลขายให้เขาเมื่อ3เดือนก่อน ที่เทียแนนจะหายตัวไป จริงๆแล้วตำรวจยังมีหลักฐานอีกเพียบที่เชื่อมโยงว่าเทเลอร์คือคนร้าย เช่น เศษดินที่ติดอยู่บนผมของเทียแนนตรงกับดินในสวนหลังบ้านของเทเลอร์ ถุงพลาสติกที่ใช้ห่อศพหลายต่อหลายชั้นก็เป็นชนิดเดียวกับที่เทเลอร์ใช้ในบ้าน ตลอดจน DNA บนเสื้อผ้าของเทียแนนก็ตรงกับ DNA ของเทเลอร์เช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วเทเลอร์จึงถูกจับในฐานะผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมลีแอนน์ เทียแนน เมื่อถูกจับ เขาก็สารภาพว่าเป็นคนลักพาตัวเทียแนนจากฮัฟลีกิลมาที่บ้าน เขาอ้างว่าพอถึงบ้านแล้ว ระหว่างที่กำลังมัดเทียแนนอยู่นั้น เธอพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เขาและเธอจึงกระทบกระทั่งกัน และศีรษะของเทียแนนชนกับผนังจนเสียชีวิต ถึงจะกล่าวอ้างแบบนั้น แต่ผลชันสูตรศพของเทียแนนบอกว่า เธอถูกรัดคอจนเสียชีวิต ดังนั้นคำพูดนี้จึงฟังไม่ขึ้น สุดท้ายศาลพิพากษาจำคุกเทเลอร์ตลอดชีวิตในความผิดฐานลักพาตัวและฆาตกรรม
ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ